สวัสดีครับ รายการท้าชนในวันนี้เราจะมาท้าชนหูฟังพลังเบสกัน โดยเราคัดหูฟังต่างรุ่นต่างราคาที่เบสหนักๆ เสียงดีๆนำมาท้าชนกันในวันนี้ มีมาด้วยกันทั้งหมดถึง 5 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือ SoundPEATS H1 ราคา 2,590 บาท FIIL CC Pro 2 ราคา 3,590 บาท SoundPEATS Engine 4 ราคา 2,190 บาท SoundPEATS Mini Pro HS ราคา 2,190 บาท และ SoundPEATS Life ราคา 990 บาท ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละรุ่นเป็นหูฟังยอดนิยม และมีเสียงเบสทั้งรูปแบบที่ลงลึกแบบกระหึ่ม หรือกระเดื่องที่หนักแน่น เสียงจะเป็นยังไงมาชมในคลิปนี้ครับ โดยรายการท้าชนในวันนี้เราจะแบ่งการรีวิวออกเป็น 4 part หลักๆ ด้วยกัน ก็คือเรื่องของสเปค ดีไซน์การสวมใส่ รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานหลักๆ รีวิวแนวเสียงเบสจากเพลง รีวิวแนวเสียงเบสจากกราฟ SPL และสรุปอันดับหูฟังพลังเบสครับ ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์การสวมใส่ขอเริ่มกันที่ SoundPEATS H1 กันก่อนนะครับ ตัวเคสเป็นรูปทรงรี ผิวสีด้าน ตัวฐานเป็นสีดำ ส่วนฝาเคสเป็นสีน้ำตาลบรอนซ์สกรีนโลโก้ SoundPEATS ตัวอักษรสีดำที่ด้านบนฝาเคส ตัวฝาสามารถเปิดกางได้เกือบถึง 90 องศา และมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว มาพร้อมกับช่องชาร์จแบตเตอรี่ด้วยพอร์ต USB Type C และไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ 4 จุดด้านในตัวเคส ทางด้านตัวหูฟังเป็นแบบ In-Ears ดีไซน์มาพร้อมขนาดพอดีกับรูหู สวมใส่ได้กระชับพอดีไม่หลวมหลุดง่าย และสกรีนโลโก้ตัว S สีเงินตรงทัชสกรีน มีไฟแสดงสถานะการใช้งานที่ตัวหูฟัง กระพริบไฟสีขาวแดง ตรงแกนของหูฟังออกแบบมาเป็นแบบ Transparency ให้สามารถเห็น driver ภายในได้ในระดับหนึ่ง ต่อกันที่ FIIL CC Pro 2 ตัวเคสมาด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยม ผิวสีเทาด้าน ใช้วัสดุที่มีความพรีเมียม ดูแข็งแรง สกรีนโลโก้ FIIL ที่หน้าตัวเคส ให้ช่องชาร์จแบตเตอรี่เป็นแบบ USB Type C เช่นเดียวกัน และไฟบอกสถานะแบตเตอรี่กระพริบสีขาวและแดง ทางด้านหูฟังเป็นแบบ In-Ears ดีไซน์ออกมากับตัวกล่องให้สามารถหยิบใช้งานได้ง่าย เพียงแค่สไลด์ตัวก้านหูฟังขึ้น ตัวหูฟังเป็นสีเทาด้าน สกรีนโลโก้แบรนด์ FIIL ที่ปลายก้านหูฟัง มีไฟสถานะแสดงด้านบนก้านหูฟังเป็นสีขาวและฟ้า การสวมใส่ทำออกมาได้กระชับ ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าแน่นหูเลย ตัวจุกซิลิโคนมีความนิ่ม รองรับสรีระหูได้ดี ไปกันที่ SoundPEATS Engine 4 เป็นหูฟัง In-Ears ตัวเคสพื้นผิวมีความเรียบเงา ด้วยสีเงินออกประกายน้ำตาล ตัดขอบตรงฝากล่องด้วยสีเทาด้าน และโลโก้แบรนด์ SoundPEATS ด้านหลังตัวกล่องที่สะท้อนประกายสีน้ำตาลเล็กน้อย มาพร้อมกับช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C เช่นเดียวกัน และไฟแสดงสถานะกับปุ่มเชื่อมต่อที่ด้านล่างตัวกล่อง ตัวหูฟังมาพร้อมกับลวดลายข้าวหลามตัด รอบพื้นผิวหูฟัง พร้อมโลโก้แบรนด์ SoundPEATS ที่ตำแหน่งทัชสกรีนหูฟัง ตัวจุกหูฟังจะเป็นซิลิโคนสีเทา เวลาสวมใส่หูฟังรุ่นนี้แล้ว จะให้ fitting การสวมใส่ที่กระชับ และดูเบาสบายมากๆ ให้ความรู้สึกสบายหูไม่แน่น SoundPEATS Mini Pro HS ตัวเคสใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกแข็งสีดำด้าน พื้นผิวของกล่องชาร์จมีลวดลายที่เป็นประกายสีทอง หน้าเคสชาร์จมีสัญลักษณ์พร้อมสกรีนโลโก้ SoundPEATS ตัวเคสมีลักษณะวงรี ขอบมน ขนาดเล็กจับได้กระทัดรัดพอดีฝ่ามือ มาพร้อมช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C เช่นเดียวกัน และไฟแสดงสถานะด้านหน้า ตัวหูฟังใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกแข็งสีดำด้าน เป็นหูฟัง In-Ears ขนาดเล็ก กลม ไร้ก้าน สกรีนโลโก้ตัว S สีทองตรงที่ทัชสกรีนและรอบหูฟัง การสวมใส่ใส่ง่ายครับ สบายให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่หูฟัง ไม่หลุดออกจากหูเมื่อส่ายหน้าหรือสะบัดศีรษะ และ SoundPEATS Life ตัวเคสใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกแข็ง ผิวสีดำด้าน ตัดขอบด้วยสีเทา พื้นผิวของเคสชาร์จลวดลายเหมือนกล่องหนัง หน้าเคสชาร์จจะมีสัญลักษณ์พร้อมสกรีนโลโก้ตัว S สีเงิน ซึ่งตัวเคสมีลักษณะวงรีขอบมน ขนาดเล็กกระทัดรัดพอดีมือ และให้พอร์ตชาร์จเป็นแบบ USB Type C เช่นเดียวกัน และไฟแสดงสถานะด้านหน้า ตัวหูฟังใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกแข็งสีดำด้าน เป็นหูฟัง In-Ears ขนาดเล็ก สกรีนโลโก้ตัว S ตรงที่ทัชสกรีนแบบสวยงามเลย ส่วนตัวจุกยางหูฟังที่เป็นสีเทา ตัดกันกับสีตัวของหูฟัง ทำให้หูฟังดูมีความน่าสวมใส่มากขึ้น การสวมใส่ใส่ง่ายครับ สบายไม่หลุดออกจากหูเมื่อส่ายหน้าหรือสะบัดศีรษะ ต่อกันที่สเปคของหูฟังนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายรุ่นมาก เดี๋ยวเราทยอยค่อยๆไปดูสเปคกันทีละข้อครับ เริ่มที่ชิปเซตกันก่อนนะครับ ทั้ง 5 ตัวนี้ชิปเซตไม่เหมือนกันเลย ตัว H1 ให้เป็นแบบ QCC 3040 Qualcomm ตัว CC Pro 2 ตัวนี้จะไม่มีชิปเซตครับ Engine 4 ให้มาเป็นแบบ WQ7033MX Mini Pro HS ให้เป็น WQ7033AR และตัว Life ให้ชิปเซตเป็น TWS 200 ครับ ในส่วนของ driver ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันครับ ตัว H1 ให้มาเป็นแบบ Hybrid Drivers 8.6 มิลลิเมตรเป็นแบบ Dynamic Driver บวกกับ Knowledge Balance Armature Driver ตัว CC Pro 2 เป็นแบบ Dynamic Driver 10.1 มิลลิเมตรออกแบบมาเป็นพิเศษใช้วัสดุ Wool Composite Diaphragm ตัว Engine 4 ให้มาเป็นแบบ 6 มิลลิเมตรและ 10 มิลลิเมตรแบบ Dual Dynamic Drivers for Stereo Sound Mini Pro HS ให้มาขนาด 10 มิลลิเมตรแบบ Dynamic Driver ตัว Life ให้มาขนาด 12 มิลลิเมตร Dynamic Driver ครับ ในส่วนของ Bluetooth ตัว CC Pro 2 และ Engine 4 ให้มาถึง 5.3 และอีก 3 ตัวที่เหลือให้มาแค่ 5.2 ครับ ในเรื่องของการ Support Bluetooth Codec ก็แตกต่างครับ ตัว H1 ให้มาเป็นแบบ aptX Adaptive AAC SBC ส่วน CC Pro 2 Engine 4 Mini Pro HS ให้มาเหมือนกันเลยครับ คือเป็นแบบ LDAC AAC SBC และตัว Life ให้มาแค่ 2 แบบครับ คือ AAC และ SBC ในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ หูฟังทั้ง 5 รุ่นนี้ให้มาเยอะมาก แต่จะสรุปตัวหลักๆให้ฟังกันนะครับ ตัว H1 รองรับ game mode delay ต่ำสุดถึง 60 millisec รองรับการใช้งานปรับ EQ ผ่านแอปพลิเคชัน SoundPEATS และยังรองรับการชาร์จแบบ Wireless ด้วย ตัว FIIL CC Pro 2 ฟีเจอร์เยอะและก็คุ้มค่ามาก ๆ ครับ คือรองรับการฟังแบบ Hi-Res หรือว่า LDAC เชื่อมต่ออุปกรณ์ 2 เครื่องได้พร้อมกัน มี game mode รองรับ Ear Detection มีระบบตัดเสียงรบกวน Adaptive Hybrid ANC ที่ 45 เดซิเบล มี Transparency Mode รับรู้เสียงรอบข้างได้ มีฟังก์ชันปรับแรงดันเสียงในหูอัตโนมัติ ฟังก์ชันปรับระบบตัดเสียงรบกวนให้เหมาะกับระบบเสียงรบกวนภายนอก มีฟังก์ชัน Sleep Aid Mode ใช้งานปรับแต่ง EQ และโหมดฟังก์ชันอื่น ๆ ผ่านแอป FIIL Plus Global ตัว Engine 4 รองรับการฟังแบบ Hi-Res หรือว่า LDAC สลับการเชื่อมต่อไปมาอุปกรณ์ 2 เครื่องได้ มี game mode delay อยู่ที่ 70 millisec และรองรับการใช้งานปรับ EQ ผ่านแอปพลิเคชัน SoundPEATS ตัว Mini Pro HS รองรับการฟังแบบ Hi-Res หรือว่า LDAC รองรับ game mode delay ต่ำสุดถึง 70 millisec มี Active Noise Cancellation สามารถตัดเสียงที่ไม่ต้องการได้สูงถึง 40 เดซิเบล มี Transparency Mode รับรู้เสียงรอบข้างได้แม้ใช้งานฟังเพลงหรือเล่นเกม ปรับ EQ ได้ผ่านแอปพลิเคชันของ SoundPEATS และตัว Life มี game mode delay ต่ำเพียง 60 millisec มี Active Noise Cancellation สามารถตัดเสียงที่ไม่ต้องการได้สูงถึง 25 เดซิเบล มี Transparency Mode รับรู้เสียงรอบข้างได้แม้ฟังเพลง และยังปรับ EQ ได้ผ่านแอปพลิเคชันของ SoundPEATS ในเรื่องของการกันน้ำนะครับ ตัว H1 และตัว Mini Pro HS ให้มาเป็นแบบ IPX5 ที่เหลืออีก 3 รุ่นให้มาเป็นแบบ IPX4 เรื่องของแบตเตอรี่ทั้ง 5 รุ่นนี้แตกต่างกันชัดเจนเลยครับ ตัว H1 หูฟังให้มาข้างละ 55 มิลลิแอมป์อาวกล่องชาร์จอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์อาวตัว CC Pro 2 หูฟังข้างละ 48 มิลลิแอมป์อาวกล่องชาร์จอยู่ที่ 480 มิลลิแอมป์อาวตัว Engine 4 หูฟังให้มาข้างละ 50 มิลลิแอมป์อาวกล่องชาร์จอยู่ที่ 350 มิลลิแอมป์อาว Mini Pro HS หูฟังให้มาข้างละ 45 มิลลิแอมป์อาวกล่องชาร์จอยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์อาวและตัว Life ให้มาค่อนข้างน้อยครับ คือหูฟังข้างละ 40 มิลลิแอมป์อาวกล่องชาร์จอยู่ที่ 460 มิลลิแอมป์อาวเรื่องของ Playtime ระยะการใช้งานนะครับ ตัว H1 ใช้ได้สูงสุด 10 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมง FIIL CC Pro 2 ค่อนข้างหลากหลายครับ ใช้ได้ 6-8 ชั่วโมง ที่ความดัง 40-50% เมื่อปิด ANC แต่ถ้าเกิดเปิด ANC ได้ถึง 4-5 ชั่วโมง เปิด LDAC ได้ 4-5 ชั่วโมง และเปิด LDAC บวก ANC ได้ 3 ชั่วโมง คุยได้ 3 ชั่วโมงครึ่ง รวมเคสชาร์จอยู่ที่ 32 ชั่วโมง ตัว Engine 4 ใช้ได้สูงสุดถึง 12.5 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จได้สูงสุดถึง 43 ชั่วโมง Mini Pro HS ใช้ได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จได้สูงสุดถึง 28 ชั่วโมง และตัว Life ให้มาน้อยสุดเลยครับ ใช้ได้สูงสุด 5 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จได้สูงสุดถึง 25 ชั่วโมงครับ ไมโครโฟน H1 ให้มาข้างละ 2 ตัว เป็นแบบ CVC 8.0 Noise Cancellation ตัว CC Pro 2 ให้ไมค์มาข้างละ 2 ตัวบวกกับ AIENC Engine 4 ให้มาข้างละ 2 ตัว Mini Pro HS ให้มาข้างละ 3 ตัวพร้อมฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวน และ Life ให้มาข้างละ 2 ตัวมีระบบ Enhanced AI ENC เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนอีกด้วย และสุดท้ายในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัว H1 หูฟังหนัก 6.5 กรัม รวมกล่องชาร์จอยู่ที่ 41 กรัม ตัว FIIL CC Pro 2 หูฟังหนัก 6 กรัม รวมกล่องชาร์จอยู่ที่ 31 กรัม Engine 4 หูฟัง 6.5 กรัม รวมกล่องชาร์จ 31 กรัม Mini Pro HS หูฟังหนัก 5 กรัม รวมกล่องชาร์จอยู่ที่ 28 กรัม และ Life หูฟังหนักเพียง 4 กรัม รวมกล่องชาร์จอยู่ที่ 40 กรัม ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวแนวเสียงเบสของหูฟังแต่ละรุ่นนะครับ เราลองไปฟังเพลงและลองจับจังหวะเสียงเบสกันดูก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ จากที่ได้ลองฟังเพลงไปแล้วก็จับจังหวะเสียงเบสกันไปนะครับ เสียงเบสที่ได้ยินแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ตัว H1 เสียงเบสมีมวลขนาดใหญ่ ให้เสียงที่กระหึ่ม กระเดื่องเนี่ยมาเป็นลูก กระชับ หนึบ ให้พลังเสียงที่หนักแน่น พร้อมกับ Impact แรงปะทะที่กระแทกหนักหน่วง FIIL CC Pro 2 เสียงเบสเนี่ยมวลจะมีความแน่นทึบและลงลึกมาก ให้ความกระหึ่มที่ดูก้อง อยู่ในหัวรับรู้ถึงแรงสั่นของซับเบสที่มีน้ำหนักและหน่วงตัว Engine 4 เสียงเบสมีมวลน้ำหนักปานกลางนะครับ ให้ความกระหึ่มลึกๆ แบบบางเบา แต่รับรู้ถึงแรงสั่นของซับแบบจางๆ แต่กระเดื่องครับจะมีความชัดเจนมาก มาเป็นลูกกระชับ ดูมีน้ำหนัก แล้วก็มีความแน่น Mini Pro HS มวลเบสเนี่ยมีน้ำหนักที่ใหญ่ มิติเบสดูกว้าง ความกระหึ่มรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของซับเบสอย่างชัดเจน เห็น Impact ที่กระแทกแบบหนักหน่วงชัดเจนเช่นเดียวกันครับตัว Life นะครับจะเป็นลูกกลมใหญ่หนาและให้ความรู้สึกกว้างค่อนข้างเด่นออกมาข้างหน้า ยิ่งเสียงกระเดื่องออกมาเต็มเป็นลูกใหญ่แต่ไม่ได้กระแทกมากจนเกินไปให้กำลังพอดี เราจะเพิ่มความชัดเจนของเสียงเบสที่ได้ลองฟังกันของหูฟังแต่ละรุ่นผ่านกราฟ SPL กันครับ จากกราฟนะครับจะเห็นว่าเราคัดแค่ตรงช่วงย่านเบส แล้วทำการขยายย่านเสียงให้เห็นความชัดเจนของลูกเบสแต่ละย่านมากขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว H1 ในช่วง 20 เฮิรตซ์ถึง 200 เฮิรตซ์กราฟมีความพุ่งขึ้นและดิ่งลงทำให้เบสที่ขึ้นมีมวลขนาดใหญ่และเก็บตัวได้เร็วกระชับ มีความกระหึ่ม กระเดื่องมาเป็นลูก หนึบแน่น ให้พลังเสียงพร้อมกับ Impact แรงปะทะที่กระแทกหนักหน่วง ตัว FIIL CC Pro 2 ช่วงย่าน 20 เฮิรตซ์จะอยู่สูง เปิดกว้างและค่อยๆ เป็นเส้นเฉียงลงเล็กน้อย จนไปถึงช่วง 200 เฮิรตซ์ทำให้เบสดูเปิดกว้าง มีความแน่นทึบ และความลึกของเสียงลงย่าน sub ได้น้ำหนักความหน่วงกำลังดี และนิ่ง ไม่สั่น เก็บตัวเร็วไม่ย้วย ตัว SoundPEATS Engine 4 ในช่วง 20 เฮิรตซ์ถึง 100 เฮิรตซ์จะเห็นว่ากราฟมีความชันขึ้นเป็นลูกทำให้เสียงเบสและกระเดื่องที่ได้ยินมีความกระชับ ลูกกลางค่อนข้างหนา ย่าน sub ประคองย่านต่างๆ ได้ดี ให้แรงปะทะที่น้ำหนักกำลังดี เก็บตัวได้เร็วและกระชับ ตัว Mini Pro HS ในช่วง 20 เฮิรตซ์ถึง 200 เฮิรตซ์กราฟมีความโค้งชัน และลดตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้เสียงเบสที่ได้ยินมีมวลเสียงที่หนา เสียงแน่น ให้ความรู้สึกถึงแรงกระแทกแบบหนักหน่วง และเก็บตัวได้ดีเพื่อไม่ให้กลบย่านเสียงกลางครับ และ SoundPEATS Life ในช่วง 20 เฮิรตซ์ถึง 200 เฮิรตซ์ย่านเบสจะถูก boost ขึ้นสูงทำให้เบสมีมวลเสียงลูกใหญ่ เสียงแน่น ตึบ ให้ความรู้สึกไม่กระแทกจนเกินไป เสียงเบสจะออกไปทางนุ่ม soft เรามาสรุปหูฟังแต่ละรุ่นโดยใช้เกณฑ์ตามนี้นะครับ เราจะใช้เกณฑ์ของน้ำหนัก ความกระหึ่ม กระเดื่อง ความ Impact และก็ความลึกกัน มาเริ่มที่น้ำหนักก่อนนะครับ ตัว SoundPEATS H1 FIIL CC Pro 2 และ SoundPEATS Life เอาไป 5 เลยครับ เนื่องจากว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างแน่นตึบรองลงมาจะเป็น Mini Pro HS 4.5 และ Engine 4 4 ครับ ความกระหึ่มผมให้ Mini Pro HS 5 ไปเลยนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เรียงเลยครับ เป็น H1 FIIL CC Pro 2 และ Life 4.5 ส่วน Engine 4 ก็กลางๆครับ ได้ไป 4 ในเสียงของกระเดื่องนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเท่ากันหมดเลย ผมให้กลางๆไปคือ 4 เท่ากันทุกรุ่นครับ ในเรื่องของ Impact นี้ผมให้ Mini Pro HS 5 เลยครับ แล้วก็รองลงมาจะเรียงเลยเป็น H1 FIIL CC Pro 2 และ SoundPEATS Life เอาไป 4.5 ตัว Engine 4 ก็ค่อนข้างกลางเหมือนกันครับ เอาไป 4 ในเรื่องของความลึกนะครับ ผมให้ FIIL CC Pro 2 5 ไปเลยครับ เพราะว่ามีความลึกของเสียงค่อนข้างดีกว่าตัวอื่นๆใน 5 รุ่นนี้ รองลงมาผมให้ Engine 4 และ Mini Pro HS เป็น 4.5 นะครับ ส่วน H1 ผมให้ 4 ส่วนสุดท้ายเลยที่ยังไม่ค่อยมีความลึกเท่าไหร่ก็คือตัว SoundPEATS Life นั่นเองครับ หรือมาสังเกตจากกราฟอันนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวในเรื่องของน้ำหนักความกระหึ่มกระเดื่อง Impact และความลึกนะครับ เรียกว่าสูสีกันมากๆ จากที่ได้ลองฟังและลองจัดลำดับกันนะครับ รายการท้าชนในวันนี้ขอสรุปให้เสียงเบสที่ดีและฟังสบายเหมาะกับการฟังเพลงหลากหลายแนวเพลงมากที่สุด ยกให้กับ FIIL CC Pro 2 ชนะไปเลยครับ เนื่องจากตัวเบสของ FIIL CC Pro 2 มีความละเอียดทั้งในเรื่องของน้ำหนัก การลงลึก ความกระหึ่ม และ Impact กระเดื่องที่ชัดเจน ให้ความรู้สึกกำลังพอดีกับเสียงเพลงในแต่ละแนว จึงทำให้ในแต่ละเพลงมี inner และ layer ของเพลงที่ฟังสบาย เข้าถึงเพลงได้ดี แต่ถ้าพูดถึงหูฟังตัวอื่นๆ ก็ไม่ได้มีความด้อยกว่ากันสักเท่าไหร่เลยนะครับ เรียกว่ามีความพิเศษของตัวเองคนละแบบกันเลย อย่าง H1 ก็จะพิเศษและโดดเด่นในเรื่องของความหนักและ Impact ที่ชัดเจน ตัว Mini Pro HS ก็จะมีความพิเศษในเรื่องของความกระหึ่มและ Impact ของเบสที่แน่น ตัว Engine 4 ถึงจะดูเบาบาง แต่ก็แอบมีความลึกอยู่ในระดับหนึ่ง และสุดท้าย SoundPEATS Life ต้องบอกว่ารุ่นนี้มาครบจริงๆ ในราคาที่ย่อมเยามากๆ และยังมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับรุ่นอื่นๆ ในราคาหลักท็อปอีกด้วย ทั้งเบสมีความหนักและ Impact กระเดื่องที่แทบจะมีความคล้ายกับรุ่น H1 หรือ Mini Pro HS ทำมาได้ใกล้เคียงกันเลย แต่เมื่อนำทั้ง 5 รุ่นมารวมกัน ผลสรุปท้าชนจึงเป็น FIIL CC Pro 2 ครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความนิยมของแต่ละคนอีกด้วย นี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นที่ได้ลองฟังจริงๆ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ